เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ มาชุมนุมพวกอมนุษย์หนีกันไปหมดกลัวอานุภาพเทวดา เพราะฉะนั้นก็ปลอดพ้นจาก อมนุษยภัยไปคราวนั้น นะทุพพิกภัยก็ค่อยๆฟื้นตัวเพราะฝนมันตก นะครับ แต่ก็ยังแอบซ่อนอยู่บ้างที่นั่นที่นี่นะ พระแล้วก็โรคของชาว เมืองนะที่ชาวเมืองเกิดโรคภัยไข้เจ็บนอกจาก ตายเพราะ อดอยากและยังตายเพราะ อมนุษย์อมนุษย์มันทำให้เกิดโรคเข้ามาอยู่ปะปนกับคน นะ เพราะฉะนั้นต้องขับไล่อมนุษย์ออกไปนะครับจึงจะหายถึงความสวัสดีกันได้ พระอานนท์เรียนไว้ดีแล้วก็ถือบาตรของพระศาสดา ซึ่งเต็มด้วยน้ำนี่แหละประเพณีรดน้ำมนต์มาจากนี่นะ นะครับขอให้ท่านทั้งหลายรับทราบ นะถือบาตรของพระศาสดาซึ่งเต็มด้วยน้ำเที่ยวเดินสวดรัตนสูตรพร้อมทั้งประพรมน้ำในบาตรไปทั่วเมือง นะ ด้วยอานุภาพแห่งรัตนสูตรพวกอานุอมนุษย์ นะ <coughs> ก็พากันหลีกหนีไปสิ้น นะอานุภาพที่ไปตามไอ้ระองน้ำ นะไปกระทบเนื้อตัวอมนุษย์เข้านะ ก็เกิดเจ็บปวดจะมากมายแล้วก็พากันหลีกหนีไป โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็ปราศนาการไป นะ ทีนี้บางทีนะเขาก็มีพิธีกรรมทางศาสนาในในปัจจุบัน เปิดสำนักงานใหม่ หรือว่า อะไรนะเลี้ยงพระกันเป็นประจำทุกปีวันนั้นวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล จะนิมนต์พระมานะและก็พระก็จะ ประพรมน้ำมนต์ นะครับ บางคนก็ประนมมือน้อมศีรษะเข้าไปให้พระประพรมด้วยดี บางคนก็เพ่นนะ ไอ้ประเภทที่เพ่นนะจะเป็นอมนุษย์หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> กลัวกลัวน้ำมนต์นี่นะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้หลัง
อะไร
สังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่
แต่งงานเนี่ย
ทำไมแหละ
เกี่ยวกับพิธีนี้ไหม
อ๋อทีนี้ก็เลอะเทอะสิไม่ได้ ไม่ได้กำหนดถึงความเป็นมาอะไรกันแล้วเห็นแต่ว่าเป็นมงคลก็ใช้กันล่ำไป นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ผมก็เหมือนกันนะครับก็เพ่นทำท่าจะเพ่นเพราะไม่อยากเปียกไง นะครับแหมพรมจะมากมาย ทำท่าจะเป็นเอ๊ะไม่ดีเดี๋ยวเป็นอมนุษย์นั่งต่อ พวกชาวเมืองก็ปลอดพ้นจากภัยอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นรัตนสูตรนี้จึงจัดเป็นพระปริตรอย่างหนึ่ง เนื้อความในรัตนสูตรมีอย่างนี้ว่ายานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะ อันตริเขสเพวะภูตาสุมนาภวันตุ หมู่พูดเราได้ นะพูดในที่นี้คือเทวดาที่เป็นภูมิเทวดาก็ดีหมู่พูดเราใดที่เป็นเทวดาสถิตในอาสถิตในอากาศก็ดี มันหอน ลดเสียงนิดนึง ซึ่งมาพร้อมเพรียงกันณในที่นี้ขอหมู่พูดเหล่านั้นทั้งหมดเลยเทียวจงเป็นผู้มีจิตโสมนัสคือขอให้เกิดความบันเทิงสบายใจ นะ <coughs> เทวดามาที่เชื้อเชิญเทวดาอย่างนี้ก็เกี่ยวกับว่าจะให้พวกอมนุษย์กลัวนั่นแหละนะ ดังนี้เป็นต้น อันบัณฑิตพึงทราบความพิสดารตลอดทั้งสูตรเถิด ส่วนนี้อยู่ในไหนกุตกะปาฐะนะได้บรรยายไปแล้ว <coughs> ที่วัดสะเกต ศูนย์ค้นคว้า <coughs> แม้เมตตาสูตรที่มีเนื้อความอย่างนี้ว่า กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูสุอุชูจะสุวโจจัสสะมุทุอนาติมานีเป็นต้น แปลว่ากิจใดอันภิกษุผู้ฉลาดในประโยชน์ผู้ใคร่จะบรรลุพระนิพพานอยู่พึงกระทำภิกษุผู้สามารถผู้ซื่อตรงผู้ซื่อตรงดีนักว่าง่ายอ่อนโยนและไม่มีอติมานะคือความเย่อหยิ่งพึงกระทำกิจนั้นได้ดังนี้เป็นต้น นะซึ่งบัณฑิตควรแสวงหาความพิสดาร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ภิกษุผู้มีศีลประพฤติธรรมอยู่ในป่า เรียนจากพระผู้มีพระภาคแล้วนำไปใช้สวดสาธยายเพื่อป้องกันการรบกวนจากพวกเทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ ที่คอยส่งเสียงที่น่ากลัวให้ได้ยินบ้างแสดงภาพที่น่ากลัวเห็นบ้างเป็นต้น ก็จัดเป็นพระปริตร คือพระท่านไปบำเพ็ญกรรมฐานอยู่ในป่าปรากฏว่า นะท่านเอาแต่กลัว เพราะว่าพวกเทวดาที่อยู่ในป่า นะพอผู้ตัวเองเป็นคนไม่มีศีลพอผู้มีศีลเข้ามาอยู่ นะก็อึดอัดไม่สบายใจ นะ ไม่สบายใจ นะ <coughs> จะขึ้นจะลงต้นไม้ถ้าเป็นลุกขเทวดาพระก็เกิดมาอยู่ที่โคนไม้ นะ ลำบาก มาต้องข้าม หัวข้ามไหล่ผู้มีศีลอะไรทำนองนั้น จะทำกิจอะไรที่เป็นกิจทุศีลก็ทำไม่สะดวก นะ พวกภุมมเทวดานะก็เอาก็จริงก็จริงๆนะคติความประพฤติเป็นไปเหมือนมนุษย์ทุกอย่างนะครับ <coughs> ทีนี้ทำยังไง ก็คิดอยู่แต่ว่าจะต้องให้พระไปนะ วิธีการก็คือว่า ให้ท่านกลัว ไม่กล้าอยู่ ก็ส่งเสียงให้น่ากลัวบ้างนะ แสดงภาพให้น่ากลัวบ้าง พระไม่เป็นอันได้บำเพ็ญกรรมฐาน นะกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารับสั่งถาม ถึงความเป็นอยู่สะดวกไม่สะดวกของท่านท่านก็กราบทูล ตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอน แนะนำให้ไปสาธยสาธยาย นะครับ พระปริตรอันนี้ปรากฏว่าพระไป กลับไปนะครับพอสาธยาย เมตตา พระเมตตาสูตรนี้ไปไม่นานเท่านั้นนะครับก็ปรากฏว่า ราบรื่นทุกอย่าง ไม่มีพวกเทวดาเหล่านั้นรบกวน อย่าเข้าใจว่าเกิดเป็นเทวดาแล้วแหมใจดีคอยอนุโมทนาคนทำกุศล นะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในคน นั่นคนนี้ นะถึงกับพูดว่าคนนี้มีเทวดารักษาอะไรต่ออะไรนะ <coughs> ไม่ใช่เบียดเบียนก็มี
อาจารย์ อันเดียวกับเมตตาสูตรนะคะ เมตเมตตาสูตรเนี่ยอันเดียวกับเมตตาสูตรไหม
อะไรนะ
อยู่ในขุททกปาฐะเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ เม เมตตาสูตรมีหลายสูตร
คนละอันนะ
เมตตาสูตรมีหลายสูตร
คนละสูตร
เมตตาภาวนาสูตรก็ยังมีนะ
อาจารย์คะและอย่างถ้าเราเกิดความกลัวขึ้นมาเนี่ยกลัวอย่างไม่มีสาเหตุเนี่ยเราสวดอันนี้ได้หรือเปล่า
ได้ป้องกันไว้ก่อนได้ ครับความจริงอะปริตรป้องกันนะ ไม่ใช่เกิดขึ้นแล้ว แล้วมาสวดพระปริตรสวดซะก่อนสาธยายซะก่อน เป็นเครื่อง ป้องกันนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่าบางคนก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผล ได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรมันมีอีกนะ ส่วนขันธปริตรมีเนื้อความปรากฏอยู่ในขันธชาดกอย่างนี้ว่าวิรูปักเขหิเม เมตังเมตัง เอราปเทหิเม สัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะ ข้าพเจ้าขอมีความเป็นมิตรกับพวกนาคสกุลวิรูปักขะด้วย นะวิรูปักขะ ข้าพเจ้าขอมีความเป็นมิตรกับพวกนาคสกุลเอราปถาด้วย นะ นาคเนี่ยมีหลายสกุล ข้าพเจ้าขอมีความเป็นมิตรกับพวกนาคสกุลชัพยาปุตตาด้วยขอมีความเป็นมิตรกับพวกนาคสกุลกันหาโคตมะด้วยดังนี้เป็นต้น อันบัณฑิตพึงดูความพิสดารในชาดกเรื่องนี้พร้อมทั้งอรรถกถาเถิด อันภิกษุทั้งหลายผู้ประพฤติธรรมอยู่ในที่สงัดในกาลก่อน เจริญเมตตาจิตสวดสาธยายแล้วก็ใช้เป็นเครื่องป้องกันภัยจากงูพิษทั้งหลายได้ นะที่นั่น ปรากฏว่ามีงูมาก พระได้รับอันตราย
กลัวว่าจะ
จากการฉกกัดของงู นะ <coughs> ท่านก็แนะนำให้สวดปริตอันนี้นะครับขันที่เรียกว่าขันธปริต เพราะว่าพวกนาคเรานี้ล้วนแต่เป็นราชางู นะถ้าผูกมิตรกับพวกนาคเรานี้ ใจก็เมตตาทำเมตตาไปด้วยนะครับ นาคเรานั้น จะทำพวกงูทั้งหลายให้อยู่ในอำนาจเชื่อฟังตน แล้วก็จะไม่มารบกวนนะ โมระปริตมีเป็นเนื้อความในโมระชาดกโมระแปลว่านกยูง <coughs> ที่พระโพธิสัตว์เมื่อครั้งที่ทรงเสวยพระชาติเป็นนกยูง ใช้สวดสาธยายเพื่อป้องกันกันภัยจากบ่วง จากเร็วของนายพราน มีเนื้อความเกี่ยวกับการนอบน้อมพระอาทิตย์พระพุทธเจ้าพระโพธิญาณเป็นต้น อย่างนี้ว่า อุเทตยจักกุมาเอกราชาหาริสสวันโน ปัตวิปภาโสตังตังนมัสสามิหาริสวันนังปัตวิปภาสังตยัชชะคุตตาวิเรมุทิวสัง พระอาทิตย์ผู้มีดวงตาเป็นเอกราชา โผล่ขึ้นมาก็มีสีสีเพียงดังทอง ส่องสว่างไปทั่วพื้นปฐพี เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์ผู้มีสีสีเพียงดังทอง ส่องสว่างไปทั่วปฐพีนั้น ขอพวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ท่านคุ้มครองและอยู่เป็นสุขในวันนี้ตลอดทั้งวันเถิดดังนี้เป็นต้น คือเป็นนกยูงก็เที่ยว <coughs> คิดไปตามประสาสัตว์เดรัจฉาน เห็นพระอาทิตย์มีอานุภาพเกี่ยวกับว่า ยังโลกทั้งโลกให้สว่างได้ไปหมดอย่างนี้นะครับก็คิดว่าเออจะอาศัยพระ อานุภาพพระอาทิตย์ป้องกันภัย แต่เป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่ในใจนั้น น้อมไปหาพระพุทธญาณ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอันแน่นอนว่า <coughs> จะต้อง เลื่อมใสในความเป็นพระพุทธเจ้า นะพระโพธิญาณที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จึงมีการนอบ กล่าวนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระโพธิญาณนั้นด้วยนะครับ ท่านบอกให้ ดูความพิสดารคือเรื่องทั้งหมดในชาดกเรื่องนี้ ส่วนทชักกปริตได้แก่เนื้อความในทชักขสูตรที่ว่าด้วยสงครามระหว่างพวกเทวดากับอสูร ซึ่งท้าวสักกะจอมเทพได้รับสั่งกับพวกเทวดาทั้งหลายว่า เมื่อพวกเทวดาเกิดหวาดกลัวขนพองสยองเกล้าขึ้นมาก็ขอให้มองดูยอดธงของพระองค์ เมื่อมองดูยอดธงของพระองค์แล้วความหวาดกลัวขนพองสยองเกล้าจะหายไป ตรัสไว้อย่างนี้ว่าภูตาปุปังภิกเวเทวาสุรคาโมดูกระภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว เทวดาและอสูรทำสงครามกันดังนี้เป็นต้นอันบัณฑิตควรดูความทั้งหมดในส่วนนี้ นะเอาเนื้อความในทชักขสูตรมาสวดเป็นพระปริตได้ ส่วนอาตานาติยปริตเป็นเนื้อความส่วนหนึ่งในอาตานาติยสูตรเกี่ยวกับเป็นคำขอ นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายอย่างนี้ว่า วิปัสสิสะนมัตถุจักขุมันตัสสะสิริมโตข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระพุทธจักษุมีพระสิริเป็นต้น นะ นอบกล่าวนอบน้อมพระพุทธเจ้าแต่ครั้งอดีตหลายพระองค์ นะเป็นคำพูดของท้าวเวสสวรรณหัวหน้ายักษ์ ที่ทูล ยักษ์ก็เทวดาอีกแหละที่ทูลเสนอพระพุทธเจ้าเพื่อทรงอนุญาตให้พระภิกษุผู้ประพฤติธรรมอยู่ในป่าได้ใช้สวดสาธยายเพื่อป้องกันอันตรายจากพวกยักษ์ นะเทวดาที่อาศัยพื้นดินจำพวกหนึ่ง นะ แต่ว่าทุศีลที่อาจจะมาเบียดเบียนข่มเหงเอา คือว่าพระพวกนี้ก็เช่นเดียวกัน เข้าไปประพฤติสมณธรรมอยู่ในป่านะ ถูกยักษ์รบกวน ยักษ์พวกนั้นน่ะจูงมือนางยักษ์มาจากไหนก็ไม่รู้จะมาเสพเมถุนธรรม โคนไม้นั้นพระก็อยู่โคนไม้นี่พระก็อยู่โคนไม้โนนก็อยู่ชักเดือดดาล นะเพราะว่าไม่สะดวกนะครับ
อาจารย์ค่ะ ขออนุญาตเมื่อกี้ถามพยายามจะถามถาม สงสัยว่า นกยูงน่ะ
นกยูง
นกยูงเนี่ยเอ่อ มักน้อยแสนโดดเหรอที่ว่าขออยู่เป็นสุขในวันนี้ตลอดทั้งวัน
เออแล้วไง
น่าจะขอไปเป็นปีเป็นตลอดกาลตลอดชั่วอายุ
เออ
ทำไมขอเป็นวัน
แล้วก็ขอแค่
เนี่ยขอเป็นวันเนี่ยตลอดทั้งวันเถอะ
ก็ขอเป็นวันวัน
นะคะอันนี้เปรียบแบบว่าขอพระอาทิตย์ไหมคะ
อืมไม่ อ่า
พอพระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นวันๆ
อ่าเป็นวันวันก็มีสาธยายทุกวันนะ
เฉพาะวันนั้น
อืม นะ เดี๋ยวก่อนดีเลยลืมแล้วนะ
อังคุลิมาลปริต
อ่า พวกยักษ์นั้นไปพวกนั้นไปไปเสพเมถุนธรรมก็ทำไม่สะดวกมีแต่ผู้ทรงศีล คล้ายๆกับว่ามาประพฤติสิ่งนี้น่าละอายเบื้อง ต่อหน้าผู้ทรงศีล ทำไงอย่าให้มาเที่ยวอยู่ในที่ที่นี้ นะป่าอื่นเยอะแยะไม่ไปมาอยู่แต่ป่านี้ นะก็คิดที่จะ เอาถึงตายนะ นะถึงขนาดนั้นนะ นะท้าวเวสสวรรณ รู้เข้าก็ไปปรามพวกยักษ์พวกนั้นเอาไว้ก่อน นะแล้วก็มาทูลนะ ขอให้พระพุทธเจ้า ให้แนะนำ พระภิกษุให้สวดสาธยายอย่างนี้ คราวนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ ทรงดำริขึ้นเองนะท้าวเวสสวรรณมาขอให้พระพุทธเจ้า ทรงแนะนำอย่างนี้ เพื่อให้สวดสรรเสริญ พระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ พอสวดอย่างนี้แล้ว ยักษ์ผู้มีศักย์ใหญ่หัวหน้ายักษ์อยู่ที่ไหนจะมาทันที นะมาป้องกันภิกษุ นะ ให้ได้ทันท่วงทีภิกษุก็จะปลอดพ้นจากอันตรายจากพวกยักษ์อันธพาลเหล่านั้น
เอออาจารย์ครับบทนี้ในความจริงแล้วจะยาวมาก แล้วเราจะสวดขนาดไหนถึงจะป้องกันนะเพราะยังไม่ทันจบยักษ์อาจจะมา
ทุกวัน ทุกวัน
เราจบไปได้สวดไปได้แค่สักสองสามประโยคอย่างเงี้ยยักษ์มันมาทำแล้วมันยังไม่ทันจบแล้ว
อ๋อหลับซะก่อน
อานุภาพไม่มี
หลับก่อนนอนใช่ไหมยังไม่ทันจบหลับซะก่อนนะ
ไม่ใช่ สมมติเราเราเป็นพระอยู่ในป่าอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
เราก็สวดแต่สวด
พูดถึงพระพวกนั้นเหรออ๋อครับ
นะครับ สวดไปได้แค่สองสามประโยคเนี่ย
อืม
เราเราจะอานุภาพป้องกันยักษ์ตรงนั้นได้
อ๋อ ก็ต้องวิธีเดียว ไม่ใช่ว่ายักษ์จะมาจ้องรบกวนอยู่ตลอดเวลา เวลาที่ปลอดโปร่งนะมีอยู่เข้าใจว่าพอเริ่มไปสักบทสองบทนะก็ยักษ์ก็จะงักแล้วล่ะ นะ
แต่ค่ะถ้ามัวแต่สวดอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เจริญสติปัฏฐานหรืออะไร
ไม่ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเท่าไหร่นี่นะ นะก็เท่ากับบริหารกรรมฐานเหมือนกันเพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้ปฏิบัติอะไรมันไม่สะดวก นะ ขนาด เลิกกำหนดนามรูป ยังเป็นอุบายบริหารกรรมฐานได้เลยบางที <laughs> นะ นะอันนี้เป็นเพียงว่าความตอนหนึ่งในอาตานาติยสูตรเท่านั้นนะครับสูตรนี้ยาวนะ ส่วนอังครุอังคุลิมารปริตมีมาในอังคุลิมานสูตรเป็นคำพูดของท่านพระองคุลิมานกล่าวกับหญิงผู้มีครรภ์แก่คลอดยาก อย่างนี้ว่ายะโตหังภคณิอริยายะชาติยาชาโต นาพิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจจานะโสติเตสด โหตุโสติคัพพัสสะ ดูกระน้องหญิงตั้งแต่เราได้เกิดแล้วโดยชาติ ตั้งแต่ได้เกิดโดยชาติอริยะแล้วเราก็ไม่รู้จักจะปรงสัตว์จากชีวิต ด้วยคำสัตย์นี้ขอท่านจงมีความสวัสดีเถิดขอครรภ์ของท่านจงมีความสวัสดีเถิดดังนี้ ความจริงท่านก็เรียนต่อจากพระพุทธเจ้าอีกทีท่านไม่ได้คิดคำนี้ของท่านขึ้นมาเองนะแต่